ทุกความคิดคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง นี่คือ LearntoThinker ช่องแห่งนักคิดที่เราจะเติบโตไปพร้อมกัน ถ้ารายได้เราพอใช้ แล้วทำไมมันยังไม่พอ คำถามนี้ดูเหมือนง่าย แต่เป็นคำถามที่หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตหาคำตอบ เพราะเรามักถูกสอนให้ใช้ชีวิตแบบสมดุลทางตัวเลข รายได้เท่ากับรายจ่าย เหมือนสมการที่ถูกต้องที่สุดในทางบัญชี แต่ในชีวิตจริง มันกลับเป็นสมการที่เปราะบางที่สุดเท่าที่จะมีได้ ไม่มีใครเตรียมใจไว้สำหรับวันหนึ่งที่รถเสีย พร้อมกับต้องจ่ายค่ารักษาพ่อแม่ ไม่มีใครบวกลบไว้ล่วงหน้า ว่าเดือนนี้จะมีของที่อยากได้ หรือโอกาสที่อยากลอง แล้วสิ่งเล็กๆ เหล่านี้แหละ ที่ทำให้เงินที่เคยพอดี กลายเป็นไม่พอได้ในพริบตา เรามักหลอกตัวเองว่า ถ้าแค่หาได้เท่าที่ใช้ ชีวิตก็ไม่เดือดร้อน แต่ความจริงแล้วสิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่รู้สึกกดดัน ไม่ใช่เพราะไม่มีเงินมากพอใช้ แต่เพราะไม่มีช่องว่างให้กับความไม่แน่นอนของชีวิตเลย ความเครียดจึงไม่ได้มาจากการขาดเงินเท่านั้น แต่มาจากการขาดความมั่นคงทางใจ จากการไม่มีสำรอง ไม่มีเผื่อ ไม่มีพื้นที่สำหรับเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของแนวคิดที่ว่า รายได้ของคนเราไม่ควรเท่ากับค่าใช้จ่าย แต่ควรมากกว่าอย่างน้อย สาม เท่า เพื่อให้ชีวิตไม่ต้องกลัววันพรุ่งนี้มากเกินไป แนวคิด รายได้ต้องมากกว่าค่าใช้จ่าย สาม เท่า ไม่ใช่สูตรคณิตศาสตร์ตายตัว หรือกฎทางการเงินที่ต้องเชื่ออย่างเคร่งครัด แต่มันคือทฤษฎีภูมิคุ้มกันทางชีวิตของคนที่เข้าใจความไม่แน่นอน โลกใบนี้ไม่เคยหยุดนิ่ง ไม่ว่าจะเศรษฐกิจ การงานหรือสุขภาพ ทุกอย่างล้วนเปลี่ยนได้ในเสี้ยววินาที รายได้ที่พอดีกับรายจ่าย อาจทำให้ชีวิตอยู่รอดในช่วงที่ทุกอย่างราบรื่น แต่เมื่อคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงซัดเข้ามา ความพอดีนั้นกลับกลายเป็นจุดเสี่ยงโดยไม่รู้ตัว คนที่มีรายได้แค่พอใช้ จึงมักต้องพึ่งโชคดีมากกว่าการเตรียมพร้อม เพราะถ้ามีอะไรผิดพลาดเพียงนิดเดียว ระบบทั้งชีวิตก็สั่นคลอนทันที แนวคิด สาม เท่า ไม่ใช่การสะสมเงินเพื่อความมั่งคั่ง แต่มันคือการวางโครงสร้างของความมั่นคงแบบยืดหยุ่น มันทำให้เราไม่ต้องวิ่งหนีความกลัวเมื่อเจอวิกฤต และยังเปิดโอกาสให้เราเลือกสิ่งที่อยากทำ ไม่ใช่แค่สิ่งที่ต้องทำเพื่อความอยู่รอด หนึ่งเท่า คือชีวิตที่ยังอยู่รอดได้แบบพอดี รายได้เท่ากับรายจ่าย ทุกอย่างเดินไปได้ตราบเท่าที่ไม่มีอะไรผิดพลาด สอง เท่า คือชีวิตที่เริ่มมีอิสระ เราเริ่มหายใจได้ลึกขึ้น เริ่มเลือกสิ่งที่ต้องการมากกว่าสิ่งที่จำเป็น มีช่องว่างเล็กๆ ให้ลองผิดลองถูกโดยไม่ล่ม สาม เท่า คือชีวิตที่มีภูมิคุ้มกัน ไม่ต้องหวั่นกับวันที่รายได้ลด หรือวันที่ชีวิตพลิกโดยไม่ทันตั้งตัว เพราะรายได้ส่วนเกินได้กลายเป็นเกราะคุ้มกันทางใจและทางชีวิต มันไม่ได้หมายถึงความโลภหรือความต้องการที่ไม่สิ้นสุด แต่คือการเข้าใจธรรมชาติของชีวิตที่ไม่มีอะไรแน่นอน การมีรายได้สามเท่า คือการเผื่อให้ตัวเองเผชิญกับความไม่แน่นอนโดยไม่พัง ไม่ต้องหวังพึ่งโชค ไม่ต้องอาศัยปาฏิหาริย์แต่ใช้การวางแผนล่วงหน้าแทนความกลัว เพื่อให้วันที่โลกเปลี่ยน เรายังยืนอยู่ได้อย่างมั่นคง เมื่อรายได้ยังเท่ากับรายจ่าย ชีวิตเราจะถูกจำกัดให้อยู่ในกรอบของความจำเป็น ทุกสิ่งที่ทำต้องมีเหตุผลรองรับว่าเพื่ออยู่รอดเท่านั้น ไม่มีที่ว่างให้ลอง ไม่มีที่ว่างให้เสี่ยง และแน่นอน ไม่มีที่ว่างให้เติบโต การคิดแบบสามเท่าจึงไม่ใช่เรื่องของความรวย แต่คือการสร้างพื้นที่แห่งโอกาสให้กับชีวิต เพราะโอกาสมักไม่เคยรอใครที่ยังยุ่งกับการเอาตัวรอด การมีรายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายอย่างมีโครงสร้างทำให้เราเริ่มเลือกสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่าสิ่งที่จำเป็นได้ เช่น การลงทุนในความรู้ใหม่ การสร้างธุรกิจเล็กๆ ที่อยากลอง หรือการใช้เวลาอยู่กับสิ่งที่เติมเต็มจิตใจ เพราะรายได้ส่วนที่เหลือไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่มันคืออิสระในการตัดสินใจที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดในชีวิตซื้อได้ ถ้าความจนทำให้เราต้องทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ ความมั่นคงทางการเงินก็คือสิ่งที่ทำให้เราเริ่มเลือกได้ว่าอยากจะใช้ชีวิตแบบไหน รายได้ส่วนเกินไม่ได้มีไว้เพื่อซื้อของมากขึ้น แต่เพื่อซื้อเวลาให้กับตัวเอง เวลาคือทรัพยากรเดียวที่ไม่มีใครเพิ่มได้ แต่กลับเป็นสิ่งแรกที่เรายอมแลกเพื่อเงินในทุกวัน คนที่มีรายได้พอดีจึงมักต้องใช้เวลาทั้งหมดไปกับการหาเงิน ส่วนคนที่มีรายได้มากพอจะเริ่มมีเวลาคืนกลับมา ไม่ใช่เพื่อพักผ่อนเท่านั้น แต่เพื่อคิด วางแผน และเลือกเส้นทางชีวิตด้วยสติที่มากขึ้น รายได้ที่มากกว่าค่าใช้จ่าย สาม เท่า จึงไม่ได้หมายถึงความหรูหรา มันคือการซื้อสิทธิ์ในการไม่ต้องรีบ เพราะเมื่อเราไม่ต้องเร่ง จะเริ่มเห็นชัดว่าอะไรคือสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ อะไรคือสิ่งที่เราทำเพียงเพราะกลัวจะขาด เมื่อไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน เราจะเริ่มใช้เหตุผลแทนความกลัว ใช้สติแทนสัญชาตญาณ และนั่นทำให้การใช้ชีวิตเริ่มกลับมาอยู่ในมือเราอีกครั้ง ไม่ใช่อยู่ในเงื่อนไขของรายจ่ายในแต่ละเดือน หลายคนเข้าใจผิดว่า การมีรายได้สามเท่า คือการทำงานหนักขึ้นสามเท่า แต่แท้จริงแล้วมันคือการคิดให้ยาวกว่าเดิม การทำงานหนักอาจทำให้เราได้เงินเพิ่มในระยะสั้น แต่การคิดให้ยาวทำให้เรามีระบบที่สร้างรายได้โดยไม่ต้องใช้แรงเพิ่มในระยะยาว ความต่างอยู่ที่แนวคิด คนที่ยังอยู่ในวงจรของการหาเพื่อใช้ มักใช้แรงทั้งหมดไปกับแก้ปัญหาทันที แต่คนที่คิดยาวจะเริ่มสร้างระบบที่แก้ปัญหาแทนตนเอง เช่น รายได้เสริมที่ไม่ต้องแลกเวลากับเงิน การลงทุนเล็กๆ ที่งอกเงยตามเวลา หรือการพัฒนาทักษะที่ต่อยอดรายได้มากกว่าทักษะที่แลกเงินตรงๆ รายได้สามเท่าจึงไม่ใช่การหาเงินมากกว่าคนอื่น แต่คือการเข้าใจวิธีทำให้เงินทำงานแทนแรง เพื่อให้พลังชีวิตเหลือสำหรับสิ่งสำคัญกว่าเงิน เช่น สุขภาพ ความสัมพันธ์ และการได้ใช้ชีวิตโดยไม่รู้สึกว่าต้องเร่งทุกลมหายใจ แนวคิดรายได้สามเท่า จึงไม่ใช่เรื่องของตัวเลข แต่เป็นเรื่องของวิธีมองอนาคต คนที่เข้าใจมันจะไม่ใช้ชีวิตแบบวัดความมั่งคั่งจากจำนวนเงินในบัญชี แต่จากความมั่นใจว่าหากวันหนึ่งรายได้หายไป เขายังอยู่ได้โดยไม่ต้องตกใจ เพราะมีพื้นฐานที่แข็งแรงกว่าเงิน นั่นคือระบบคิดแบบเตรียมพร้อม คนที่คิดแบบนี้จะใช้รายได้ส่วนเกิน ไม่ใช่เพียงเพื่อสะสม แต่เพื่อสร้างฐานราก เช่น การลงทุนในความรู้ การสร้างแหล่งรายได้ที่สอง การจัดการหนี้ให้กลายเป็นเครื่องมือ หรือแม้แต่การมีเงินสำรอง เพื่อไม่ให้ความกลัวมาควบคุมการตัดสินใจ ความมั่งคั่งแท้จริง จึงไม่ใช่การมีมาก แต่คือการไม่ต้องกังวล แม้มีน้อยลง เพราะคนที่เข้าใจความไม่แน่นอน จะวางโครงสร้างชีวิตให้รับมือได้ทุกจังหวะ ไม่ว่าความเปลี่ยนแปลงจะมาในรูปแบบไหน รายได้เท่าไหร่ถึงจะพอ ไม่มีใครตอบแทนกันได้ เพราะพอของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ควรถามกลับคือ ถ้าวันหนึ่งรายได้หายไป เราจะยังยืนอยู่ได้ไหม ถ้าคำตอบคือไม่ แปลว่าเรายังไม่ได้สร้างชีวิตที่มั่นคงจริงๆ ความมั่นคงไม่ใช่ยอดเงินในบัญชี แต่คือความเข้าใจในโครงสร้างชีวิตตัวเอง ว่ามีภูมิคุ้มกันแค่ไหน มีแผนสำรองหรือเปล่า และพร้อมแค่ไหนต่อสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เพราะรายได้สามเท่าไม่ใช่การตั้งเป้าเพื่อรวย แต่คือการตั้งหลักเพื่ออยู่ได้โดยไม่ต้องกลัว และเมื่อความกลัวลดลง ชีวิตจะเริ่มมีอิสระมากขึ้น มีพื้นที่ให้ฝัน ให้สร้าง และให้ล้ม โดยไม่ต้องเสียศักดิ์ศรี คำถามสุดท้ายคือ แล้ววันนี้เรากำลังสร้างรายได้เพื่ออะไร เพื่อความสบาย หรือเพื่อความปลอดภัย เพราะสองคำนี้ฟังดูคล้ายกัน แต่ให้ความหมายของชีวิตที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง ทุกความคิดคือการเริ่มต้นใหม่เสมอ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการเดินทางของความคิดตอนต่อไป แล้วเจอกันในคลิปหน้าที่นี่ Learn to Thinker.